Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ศบค.เคาะ 1 มิถุนายน เปิดสถานบันเทิง โซนสีเขียว สีฟ้า ถึงเที่ยงคืน นายกเผย มติ ศบค.ปรับลดพื้นที่ควบคุมโควิด เหลือเขียว ฟ้า เหลือง พร้อมผ่อนคลายเปิดสถานบันเทิงผับบาร์ในพื้นที่สีเขียวและฟ้าถึง 24 นาฬิกา เริ่ม 1 มิถุนายนนี้ เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด-19 หรือศบค.ชุดใหญ่ เปิดเผยว่าที่ประชุมวันนี้มีมติปรับลดพื้นที่สีหรือแบ่งโซนในการควบคุมโรคโควิดเหลือเพียงสีเขียว สีฟ้าและสีเหลือง และผ่อนคลายให้เปิดสถานบันเทิง ผับบาร์ในพื้นที่สีฟ้าและพื้นที่สีเขียว ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนี้ ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขนอกจากนี้ยังปรับมาตรการการเดินทางเข้าประเทศเพื่อให้กระบวนการเร็วขึ้น เนื่องจากมีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้น ซึ่งจะมีการพิจารณาไปตามสถานการณ์ต่อไป นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ในประเทศมีแนวโน้มคลี่คลายดีขึ้น จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่และผู้เสียชีวิตลดลง ซึ่งประเทศไทยได้รับคำยกย่องว่าดูแลสถานการณ์ได้ดีสุดในอาเซียนจากองค์การอนามัยโลก ขณะที่กรุงเทพ ภูเก็ต เชียงใหม่ ได้รับคำชื่นชมด้านการท่องเที่ยว ซึ่งคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มจำนวนมากพอสมควร และการท่องเที่ยวเป็นเครื่องจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือ แต่อยากฝากไปถึงผู้ที่ยังหละหลวมไม่ปฏิบัติตามมาตรการ โดยเฉพาะในเรื่องการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็ม 3 และ 4 ซึ่งขณะนี้มีปริมาณวัคซีนเพียงพอ และจะช่วยเพิ่มความปลอดภัย ส่วนการเปิดเรียนนั้นยังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ นายกรัฐมนตรีกล่าว สำหรับพื้นที่สถานการณ์ทั่วราชอาณาจักรได้แก่พื้นที่เฝ้าระวังสูง สีเหลืองจาก 65 จังหวัด ลดลงเหลือ 46 จังหวัด พื้นที่เฝ้าระวัง สีเขียว เพิ่มเป็น 14 จังหวัด พื้นที่สีฟ้านำร่องท่องเที่ยวจาก 12 จังหวัด เพิ่มเป็น 17 จังหวัด โดยพื้นที่สีเขียวและพื้นที่สีฟ้าสามารถเปิดให้บริการสถานบันเทิง ผับ บาร์ คาราโอเกะ โดยมีกำหนดเวลาในการให้บริการและจำหน่ายและบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่เกิน 24 นาฬิกา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ